จับวงเขา มีนมนิดเดียวเอง จับของเขาอีก
ก็ <coughs> เกมในวันนี้นะคะ เราเน้นระบบของเราเป็นหลักก่อนก็คือการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟค่ะ เพราะว่าถ้าทีมของเราจะเล่นได้ดีก็ต่อเมื่อบอลแรกเราดี แล้วก็บอลเสิร์ฟเราสามารถตัดเกมรุกของเขาได้ แล้วเราก็เรียนรู้แผนของเขาค่ะว่า อย่างทีมเขาจะมี key player เป็นใครบ้าง แล้วเราต้องเล่นกับเขายังไง เราต้องจับบล็อกคนนี้ยังไง เราต้องในโซน defense ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราจะเน้นระบบเราแล้วก็ cover ระบบเขาค่ะ แต่ละคนก็คือหนูเอาจริงๆก็5คนเลยนะ ให้หนูเคยเล่นด้วยอย่างโยชิโน่ใช่ไหมเขาปีนี้เป็นปีแรกของเขาแต่เขาอะ ทำผลงานออกได้ดีมากๆ ซึ่งหนูมองว่าเขาก็เป็นตัวแบบคือเป็นตัวความหวังของญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้น เขาก็โหดหินอะเราหนูว่าเรารู้ทุกคนอะอย่างยูโกะเขาก็เก่งดีใน skill ของเขาอย่างเงี้ยอย่าง ชิมามุระพี่จอนบอลไหลเขาก็ดีมากเพราะฉะนั้น เรารู้เขาเพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อมูลที่เรารู้อะค่ะไปแชร์กับเพื่อนให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทีมค่ะ ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านทุกคนเลยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราค่ะเพราะว่า เรารู้สึก ดีใจมากๆที่เราได้มาเล่นที่ไทยแล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับและให้การเขาเรียกว่า เสียงเชียร์ค่ะที่ support มาให้พวกเราแบบอย่างล้นหลามมากๆเรารู้สึกดีใจมากๆจริงๆที่ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็มาเชียร์พวกเราเยอะมากขนาดนี้ค่ะก็พรุ่งนี้ค่ะแมตช์สำคัญแล้วค่ะก็อยากจะเชิญทุกคนค่ะ มาเชียร์มาร้องเพลงชาติไทยให้มันดังที่สุดเท่าที่เราจะร้องได้แล้วก็มาส่งเสียงเชียร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ในการฝึกซ้อมก็เป็นเรื่องโครงสร้างหลักๆนะครับของการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะอันดับแรกก็เรื่องของการรับนะเกมการรับเสิร์ฟเราต้องมีการรับเสิร์ฟที่ดีนะครับ ทุกคนก็มีความตั้งใจนะครับก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการฝึกซ้อมรับเสิร์ฟแล้วก็การเสิร์ฟวันนี้เราเสิร์ฟนะให้โฟกัสไปที่เป้าหมายนะครับว่าเราจะเสิร์ฟไปที่จุดไหนตำแหน่งไหนนะซึ่งแล้วก็ speed การควบคุมความเร็วในการเสิร์ฟแล้วคุณภาพในการเสิร์ฟก็จะเห็นว่ามีการทำโทษบ้างนะแต่ก็ทำเรียกว่า มันเป็นการฝึกฝนทางจิตไปด้วยในขณะที่เราฝึกซ้อมทางเทคนิคก็คือ psychology skill training ในการฝึกฝนทางจิตเนี่ยมันจำเป็นต้องฝึกนะให้นักกีฬาเขามีความคุ้นเคยกับสภาวะของความกดดัน แล้วก็ความเครียดนะเมื่อเจอสถานะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ซึ่งเราก็กำลังพยายามทำอยู่ ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับนะตอนนี้ ในส่วนของ การเตรียมตัวต่อไปก็คือการเตรียมของเราให้ดี เช่น เรื่องของระบบการรุกนะว่าเราจะรุกยังไงนะเรื่องของระบบการรับวันนี้ได้ซ้อมแผนการรับว่าเราจะรับตบยังไง เราจะ รับตบแล้วเราจะรุกกลับยังไงนะครับ อันนี้ก็ได้เตรียมตัวแผนการเล่นเอาไว้ว่าเล่นกับทีมญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เล่นง่าย เพราะว่าเขามีขีดความสามารถที่สูงในตัว Key Player ของเขาทั้ง Outside Hitter แล้วก็ Opposite ซึ่ง ทำคะแนนได้ดีมากนะครับ เราก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าบอลแรกเขาเข้า เขาจะเล่นอะไรใน setter rotation 1ถึง rotation 6ถ้าบอลแรกไม่เข้า เขาจะเล่นอะไร ลักษณะการเล่นเป็นยังไง เขาจะตียังไง เรารับตบแล้วเราจะรุกกลับยังไงให้มีประสิทธิภาพ ก็เป็นความเข้าใจเกม ใน game plan ที่เราวางเอาไว้นะครับ ก็นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจได้ดีนะครับ แล้วก็แผนสำรอง เราก็ต้องเตรียมว่าถ้า เขาไม่ได้เล่นในตามแผนที่วางเอาไว้ เขาจะเล่นยังไง ซึ่งตอนนี้ทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นนะครับ เราได้ศึกษาแผนและวิธีการเล่นของทีมญี่ปุ่นในหลายเกมใน VNL ที่เจอกับเราด้วย เจอกับทีมอื่นด้วย และแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่เจอกับเซอร์เบียเมื่อวานนี้ ซึ่ง ทุกคนก็ทำงานกันได้ดีนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆนะว่ามันเป็นนัดสำคัญนัดชี้ชะตา
ครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่มาติดตามชมและเชียร์และให้กำลังใจนะครับ พวกเราก็ทำได้บรรลุตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้คือเราผ่านรอบ 16 ทีมมาแล้วนะการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าพวกเราเต็มที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมของเราอย่างเต็มที่ศึกษาคู่ต่อสู้การเตรียมร่างกายให้ทุกคนมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็คุณภาพทางเทคนิคที่ดีนะทั้ง individual แล้วก็ในระบบการเล่นเป็นทีม ซึ่งพวกเราก็เต็มที่กันหมดนะครับ ก็ จะอะไรก็เกิดขึ้นเราก็ยอมรับหมดนะเป็นเรื่องของกีฬาเราก็พยายามที่จะทำอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ติดตามชมและเชียร์แล้วก็พร้อมกับให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ พวกเรามีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับ แล้วก็ มาเชียร์เราที่สนามทุกคนก็จะเต็มที่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ